ครับ คลิปนี้ A2P TV ขอนำเสนอการตรวจสอบความปลอดภัยของมือถือ และหรือการโดนแฮกเกอร์ เรามาตรวจกันเลยนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนะมีขั้นตอนดังนี้ครับ เริ่มต้นเราไปที่ Google Chrome ครับ Google Chrome นะครับ เริ่มต้นเลยครับ เข้า Google Chrome กดเข้าไปเลยครับ กดไปแล้วนะครับ ไปพิมพ์ข้างบนนะครับ พิมพ์ข้างบน G G จุด C O นะครับ G co slash มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ g co/security check up กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปปั๊บนะในเครื่องของ Android เราก็มากดอย่างนี้นะครับ Security Check Up นะของ Google กดไปปั๊บโอเค เครื่องเรามีความปลอดภัยสมบูรณ์ดีนะครับ ก็จะเจอสีเขียวเครื่องหมายถูกนะครับ การตรวจสอบความปลอดภัย เคล็ดลับความปลอดภัยสำหรับคุณเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาเขียวหมดเลย เขียวหมด เขียวหมด ก็ถือว่าเครื่องนี้พร้อมสมบูรณ์ปลอดภัย ก็ขอให้พวกเราทุกท่านได้กดติดตาม A2P ไว้นะครับ แล้วจะมีสิ่งดีๆนำเสนอ ก็ขอสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ลองไปตรวจดูนะครับ